ขนมจีนของโปรดเราเลยนะ วันนี้มีผักเยอะมาก นี่เริ่มจากใส่กะหล่ำปีซอย ใส่แบบจุกๆไปเลย ขนมจีนติดมือนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งพี่เขาลวกมาจากบ้านนะคะ ใส่ลงไป ก็มีพริกทอด มันมือนึงถือโทรศัพท์ไงไม่ถนัดใส่พริกเยอะไปหน่อย แล้วก็มาตักถั่วฝักยาวลงไป ใส่ผักเยอะมากนะ ผักครึ่งหนึ่งอย่างครึ่งหนึ่ง นี่เราก็มีผักก้านจองลวก ผักบุ้งลวก เพิ่งลวกใหม่ๆเมื่อกี้เลย ใส่เข้าไป ใส่เยอะมาก เกือบล้นจานเลย นี่น้ำยาป่านะคะ พี่เขาทำมาจากบ้านนะคะ แล้วก็เอามาอุ่นอีกทีหนึ่งนะ กินร้อนนะ ช่วงนี้โควิด มันถนัด ใส่เยอะๆไปเลย มีเยอะมาก เส้นกับผักเยอะนะคะ ต้องใส่น้ำเยอะๆ ให้ท่วมไปเลย ตีน ใส่ของโปรดเลยนะ เอาสามตีนก็พอ เดี๋ยวล้นจาน เอาลูกชิ้นลูกหนึ่งนะ เหลือไว้คนข้างหลังด้วย แล้วก็มากินที่โต๊ะนะ กินโต๊ะใครโต๊ะมัน เพราะว่าโควิดเนาะ ช่วงนี้ระบาดขึ้นมาเยอะมาก ไม่ถนัดนะคะ ถือโทรศัพท์ข้างเดียว <laughs> เส้นเหนียวนุ่มมาก ตักยากมาก แต่แบบกินอร่อยดีนะ แบบเส้นมันไม่ขาดง่ายนะ กินทุกคำ มีผักทุกคำเลย ผัก ใส่ผักแบบจุกๆ ตีนไก่ก็เปื่อยกำลังดีนะคะ แต่ไม่ค่อยถนัด ตัก ระหว่างที่กินก็กินไปคุยไปนะ แต่คุยแบบคุยโต๊ะใครโต๊ะมันนะ ตีน กินแบบคำใหญ่ๆไปเลย เส้นเหนียวนุ่มมากจริงๆ แต่น้ำยาเราว่ามันต้องเค็มแล้วก็เผ็ดกว่านี้นิดนึงนะ แบบถ้ามีพริกป่นกับน้ำปลานี่กำลังดีเลย นี่ก็มียังไงก็กินไปนะคะ ของโปรดเลยนะ กินคำใหญ่มาก พยายามจะกินตีนแต่กินไม่ได้ ของโปรดนะ ขนมจีนนะ มีเยอะแค่ไหนก็กินหมดนะ แบบ